อยู่ตรงกลาง เรียง ก็ไม่เกิน แล้วก็สี่สิบบาทผมปลูกได้สองวัน นี่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ มันก็จะหยดลงตรงต้นไม้เราพอดีนะครับ เพื่อนเนี่ย นี่ครับเสร็จแล้วก็ปล่อยน้ำหยดมาเลยครับผม ครับก็ปล่อยออกจากโอ่งเนาะโอ่งไหลมาตามท่อนะครับ ทีนี้เราจะปรับให้มันเหลือสัก อย่างตัวนี้นะ นี่ผมเจาะ เจาะแล้วมันพลาดนะ นะครับรูมันใหญ่ไป น้ำมันไหลเยอะเกินก็ปรับให้มันหมดเลยครับ รั่วตรงนี้ อะไร ดีน้ำจะได้ชุ่มชุ่ม เดี๋ยวเราไปปรับครับผม นี่นี่ครับนี่อันนี้ผมยังไม่ได้ปรับนะผมใส่แล้วผมก็เปิดน้ำเลยนี่ครับมันจะพุ่งออกสองอันนี้ นี่พุ่งออกสองรูแล้วก็ปรับปรับ ปรับให้มัน ตรงนี้รูใหญ่ไปเนี่ย เจาะรูใหญ่ไปครับ มันไม่หยดแล้วครับทีนี้ ไหลเลยครับ <laughs> ก็ปรับเรื่อยๆครับปรับให้หมดทุกอันนู่นก็ ยังไม่ได้ปรับนะครับมันจะออกสองรูนี้เนาะ นิดนึงครับ ถ้ามันไม่หยดเราก็หมุนนิดนึงนี่ครับจะหยดแปะแปะแปะโอเคนะครับ เนาะน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ทำการเกษตรนะครับ ทำน้ำหยด <laughs> ก็บางคนไม่รู้เนาะผมบางทีก็ต้องไปศึกษาใน YouTube นะครับ พอเราทำได้เราก็ออกมา ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนี่ ก็ไล่ปรับทุกตัวทุกตัวครับให้มันเหลือรูเดียวนะครับมันปกติมันจะออกสองรูนะ ก็น้ำโอ่งหนึ่งก็น่าจะพอนะประมาณร้อยต้นนะครับต้นไม้ที่เรา แล้วก็ต้นไหนไม่ถึงเดี๋ยวผมมีวิธีบอกเพื่อนๆอีกนะครับต้นไหนที่ว่าตัวนี้มันหยดถึงแต่จะมีต้นไม้อีกอยู่ข้างๆอย่างนี้ มันไม่ไม่ตรงสายนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ อยู่ตรงกลาง ผมก็ใช้นี่ครับ ใช้สายเดี่ยวเนาะก็ดึงสายมาปื๊ดปื๊ดก็มาเสียบใส่ตรงนี้ ครับเสียบใส่ตรงนี้นี่ครับอันนี้คือต้นที่มันไม่ถึงนะครับ แค่นี้เองนะครับ นี่เราก็ปรับให้มันเหลือเป็นน้ำหยดซะนะครับเดี๋ยวน้อยๆก็พอนะครับ นะครับก็ใส่ให้มันพอแล้วก็ปรับเป็นน้ำหยดเนาะ ประหยัดน้ำแล้วให้มันได้สองสามวันต่อโอ่งนะครับ โอเคนะครับ เล็กนะครับซื้อมาเป็นม้วนอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ไปซื้อหัว หัวเล็กๆมาหัวนี่มานะครับ หัวนี่มาแล้วก็ เอามาเสียบใส่นี้ นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีข้อต่อนะครับ เป็นข้อต่อตัวเล็กนะครับตัวนี้ ครับแล้วก็ใช้ตะปูนะครับเจาะ ตรงนี้ปุ๊บเราก็เอาข้อต่อนี้ใส่เข้าไป แล้วก็มาสวมใส่สายตัวนี้ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็ใส่หัวนะครับก็ดึงไปที่ต้นไม้ที่มันไม่ถึงเนาะ ง่ายมากครับผมประมาณนี้เนาะ นี่ครับโอเคนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนครับก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมพาเพื่อนมาต่อน้ำหยดนะครับ นี่ครับ นี่เนาะหลังจากเมื่อวานผมต่อไปแล้วมันไม่เสร็จนะครับนี่ก็ จะดึงสายเส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับนี่ออกไป ตามต้นไม้ตามที่เราปลูกไว้นะครับนี่ ก็เหมือนเส้นเลือดดีๆนี่เองนะครับนี่ก็ต่อจากตรงนี้เนาะ นี่ครับต่อมานี้ก็มาใส่ต้นนี้ครับ แล้วก็ มาใส่ต้นนี้แล้วก็ไปใส่ต้นมะม่วงครับแบบนี้ ที่เราปลูกไว้เนาะอันนี้ก็ดอกแล้วแหละ ครับผมปลูกไว้หลายปีแล้วครับนี่ ก็มันจะหยดไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะแล้วก็หาอะไรมัดไว้หน่อยนะครับ ไม่ให้ไก่หรืออะไรมันเตะเนาะ นี่ครับผมก็หยดใส่ต้นมะม่วง นี่ครับต่อมา ครับ ตัวนี้ผมเพิ่งจะทำเมื่อเช้านี้เนาะเดี๋ยวเปิดให้มันแรงหน่อยนี่ครับ ก็มันจะอยู่แบบนี้ครับเราลดสามวันสี่วันลดครั้งหนึ่งก็ได้ครับปล่อยน้ำหยดนี่ครับยอดกำลังออก นี่ผมก็กำลังทำนะต้นมะพร้าวผมมันไม่โตครับเพราะว่าผมไม่ได้รดน้ำนี่ นี่ผมรดก็ใส่เต็มที่เลยนะครับนี่ เป็น นี่ครับผมดึงสายมาอย่างนี้ครับง่ายๆครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนดูนะ ทีนี้ผมจะดึงมาใส่ ต้นมะพร้าวต้นใหญ่นี่นะ นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับผมวิธีการเนาะ แล้วก็ต้นนี้ครับอันนี้ผมก็จะใส่นะครับเป็นต้นหม่อนนะครับผมก็จะปลูกกันไว้นะครับไว้เป็นอาหารสัตว์ไว้กินนะครับ ก็เอาตัวต่อตรงครับมีสามทางต่อตรงนะครับแล้วก็ เอามาเสียบสายรูเล็กๆอย่างนี้ครับ อันนี้ผมทำ สายย่อยเข้าไปลดลดตามต้นไม้นะครับนี่ พอเสร็จแล้วหาตะปูหรืออะไรครับแหลมๆผมใช้มีดนะครับถ้าใช้มีดมันจะไม่ค่อยดีนะเพื่อนมันจะกว้างนะครับ พอมันกว้างแล้วมันก็จะปืดออก ผมก็เจาะเลยครับผม อันนี้ผมปล่อยอยู่นะปล่อยน้ำอยู่ครับน้ำผมอยู่โอ่งเดียวนะครับโอ่งอยู่บนปวกที่ บนโพนเนาะนะครับโอ้พูดภาษาไทยมันแข็งแรง นะครับ แล้วก็ นี่ครับนี่ครับน้ำปวก เสร็จแล้วผมก็ เสร็จแล้วก็ เอาหัวนี้มาใส่นี่นี่ครับเสียบเข้าไปเลย นี่เราก็เปิดได้นะ นี่น้ำยังไม่ออกเนาะ ผมเปิดออกให้ดูนะ หมุนปุ๊บปุ๊บ ออกแล้วครับ นี่ก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เลยครับเดี๋ยวก็หาอะไรมัดไว้ด้วยนะครับ นี่ครับมันก็หยดของมันอย่างนี้เนาะ ก็รดน้ำต้นไม้แบบ ไม่ต้องไม่ต้อง ลำบากนะครับประมาณนี้เลยครับซื้อ ซื้อมาเป็นขวดอย่างนี้นะเพื่อนๆไปซื้อมา ถูกด้วยนะครับไม่แพง แล้วก็ซื้อมาเสร็จแล้วก็ไปซื้อ อันนี้เป็นข้อข้อต่อสามทางแบบตรงนี้เนาะตรงไหนเราจะตัดเราจะต่อแล้วก็ซื้อมาเผื่อไว้ หัวนี้ก็หัวละบาทสองบาทประมาณนี้ครับ แล้วก็ ตัวนี้ต่อตรงต่อสามทางมีนะครับ นี่ครับก็ต่อลักษณะนี้ครับง่ายๆเนาะเอามาฝากเพื่อนๆสำหรับเพื่อนที่คิดไม่ออกนะครับแรกๆผมก็คิดไม่ค่อยออกนะครับเพราะว่า ก็ทำเกษตรครั้งแรกก็ไปดูใน YouTube บ้างอะไรบ้างพอได้ความรู้เล็กๆน้อยๆก็เอามาฝากเพื่อนๆเนาะให้ได้ทำเกษตรด้วยกันนะครับนี่ นี่ผมก็จะปลูกผักปลูกอะไรไปงั้นนะครับปลูกต้นไม้ปลูกอะไรที่กินได้นะครับ แล้วก็ปลูกมะพร้าวนะครับตอนนี้ผมมีน้ำรดละผมสบายใจละทีนี้ผมเจาะบาดาลเองนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูบ่อบาดาลผม ผมใช้คูโบต้านะครับประหยัดกว่าสี่สิบบาทผมสูบได้สองวัน ครับบ่อบาดาลผมอย่างนี้นะใช้ปั๊มชักธรรมดาครับลึกสิบห้าเมตรนะครับ นี่ ก็ มันก็ประหยัดดีนะเพื่อนๆก็ทำตามได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างบน นี่โอ่งน้ำที่นี่ครับน้ำมันออกเลย จะเต็มโอ่งแล้ว นี่เราก็พอเสร็จแล้วนะครับอันนี้โอ่งขาวผมเอามาจากบ้านวันนั้นนะเนาะ แล้วก็มาต่อตรงนี้ ต่อใส่สายลงมานะครับ ต่อใส่นี้อันนี้ต่อต่อไงก็ได้ให้มันอยู่นะอันนี้ผมใช้แบบนี้ประหยัดต้นทุน แล้วก็มาต่อใส่นี้ อันนี้เป็นท่อเลี้ยงใหญ่นะเสร็จแล้วเราก็ ต่อยายไปเนาะแล้วก็ต่อท่อนี้ออกไป ต่อท่อนี้ไปใส่ต้นไม้แล้วก็ ต่อเหมือนที่บอกครับทำเส้นไปต้นไหนต้นไหนที่เรา เดินสายไปไม่ถึงนะครับเราทำเส้นไปเนาะนะอ่ะ ง่ายไหมเพื่อนๆคนไหนอยากเจาะบาดาลก็บอกผมได้นะครับถ้าไม่ไกลเกินไปเดี๋ยวผมเจาะให้นะครับ สี่นิ้วห้านิ้วสามนิ้วหกนิ้วอ่าสามสี่นิ้วนะครับ ห้านิ้วเนาะ นะครับก็นี่ผมเจาะไว้สี่นิ้วลึกแค่ยี่สิบเมตรเองครับ น้ำก็พอใช้ได้นะโอเคนะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆอยากเจาะบาดาลก็คอมเมนต์หรือเบอร์โทรผมนะ ก็โทรมานี้นะศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ หก เก้านะครับศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ หก เก้านะครับก็รับเจาะบาดาลเนาะนะครับก็ อยากเจาะหรือติดโซลาร์เซลล์ก็ปรึกษาผมได้นะนะครับ ก็มีความรู้ก็มาแบ่งปันกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกท่านกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่ยังไม่หนีไปไหนขอบคุณทุกท่านที่ ยังรักช่องเกษตรอีสานอยู่เสมอนะครับผมก็คิดถึงเพื่อนๆเก่าเพื่อนใหม่ทุกท่าน เพื่อนซ่อมเพื่อนช่างทุกท่านนะครับเพื่อนเฟซเพื่อนไลน์ก็ยังคิดถึงเสมอนะครับมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วครับผมเพื่อนๆไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วเนาะสำหรับเพื่อนช่างซ่อมก็มีอะไรก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้ทางด้าน คอมเมนต์หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ผมด้านด้านไลน์ก็เบอร์นี้เลยครับศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ หก เก้านะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้เป็นเบอร์ไลน์นะครับก็ add ไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้เสมอนะครับยินดีต้อนรับยินดีรับใช้เพื่อนทุกท่านนะครับช่องเกษตรอีสานก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรเลย โดดเด่นมากมายนะครับขอให้รักกันนะครับก็อยู่ด้วยกัน ดูแลกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมอัปเดตอะไรจะเอามาฝากเพื่อนอีกคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ